บทที่ สามพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ไม่กี่นาทีต่อมา ในแวดวงตระกูลชั้นนำของเยนชิงจู่ๆก็ได้รับข้อความที่น่าตกใจปรากฏขึ้น ในเวลานั้นว่านเหลียนเฉิงผู้ซึ่งพยายามกล้าหาญกับเย่ฉางอิง ได้เลือกฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงจากตึกเมื่อตอนที่เขาล้มเหลว ทิ้งลูกชายคนเดียวไว้ ยิ่งกว่านั้นลูกชายคนนั้นกลับกลายเป็นว่านโพจุน เจ้าแห่งวังมังกรซึ่งโด่งดังในต่างประเทศ ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือว่านโพจุนเจ้าแห่งวังมังกรได้ส่งคนมาเล่นงานตระกูลเย่หลังจากฆ่าหัวหน้าบอดี้การ์ดตระกูลเย่ตาย เขาได้ส่งโลงศพมากกว่าหนึ่งร้อยโลงให้กับตระกูลเย่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเพื่อล้างแค้นให้พ่อแม่ ว่านโพจุนได้เรียกร้องอย่างรุนแรงและไร้มนุษยธรรมต่อตระกูลเย่ ยิ่งกว่านั้นมีเพียงคืนนี้คืนเดียวเท่านั้นสำหรับตระกูลเย่จะสิ้นชื่อเสียง ที่โหดร้ายกว่านั้นคือวังมังกรบอกว่าไม่มีใครสามารถช่วยตระกูลเย่ได้ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะเป็นศัตรูตัวฉกาจกับวังมังกร ด้วยประโยคนี้หลายครอบครัวที่มีความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลเย่ ทันทีที่ได้รับข่าวทุกคนที่สนิทกับตระกูลเย่ได้ปิดโทรศัพท์มือถือช่องทางติดต่อทั้งหมดและหลบซ่อนตัวตั้งแต่บัดนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้า พวกเขาทั้งหมดหยุดรับแขกทั้งหมด เพราะกลัวว่าตระกูลเย่จะมาขอความช่วยเหลือในเวลานี้ หากถูกขอความช่วยเหลือแม้ว่าเพียงรับโทรศัพท์จากตระกูลเย่เท่านั้น ท่านก็อาจมีแนวโน้มจะถูกเกลียดชังจากวังมังกร ดังนั้นจึงจำเป็นต้องขีดเส้นที่ชัดเจนกับตระกูลเย่ไว้ก่อน และกำจัดความสัมพันธ์ทั้งหมด เนื่องจากวังมังกรทรงพลังเกินไป ชนชั้นสูงทั้งหมดในเยนชิงเชื่อสนิทใจว่าตระกูลเย่จะถูกทำลายในครั้งนี้แน่นอน แม้ว่าจะเป็นต้าหลัวจินเซียนก็ไม่สามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ ทุกคนคิดว่าเวลาแปดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ คงจะเป็นเวลาที่ตระกูลเย่จะต้องพินาศ แม้ว่าในที่สุดตระกูลเย่จะยอมรับคำขอของวังมังกร ตระกูลเย่ก็จะถอนตัวออกจากตระกูลชั้นยอดโดยสิ้นเชิงนับจากนี้ไป ใครจะคิดว่าตระกูลเย่ซึ่งกำลังเตรียมพิธีบูชาบรรพบุรุษด้วยการประโคมอย่างยิ่งใหญ่เพื่อประกาศให้คนทั้งประเทศทราบว่าตระกูลเย่กลับสู่บัลลังก์ของตระกูลอันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการ แต่ในพริบตาพิธีบูชาบรรพบุรุษครั้งนี้จะกลายเป็นหายนะ กู่ย่านฮงและหลินว่านซิวก็ได้รับข้อความนี้เช่นกันเมื่อสักครู่นี้ เบื้องต้นกู่ย่านฮงยังคงรอการกลับมาของเย่เฉินจากตระกูลเย่เพื่อจะได้นั่งดื่มต่อไปด้วยกัน แต่เขาไม่เคยคิดฝันว่าตระกูลเย่จะต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่เช่นนี้ กู่ชิวอี้ได้ข้อมูลล่วงหน้าหนึ่งเก้าเธอประหม่ามากจนต้องหยุดซ้อมคอนเสิร์ตทันทีแล้วรีบกลับบ้านเมื่อเห็นกู่ย่านฮงเธอร้องไห้และถามว่าพ่อคะ ทราบข่าวของตระกูลเย่หรือยังคะ กู่ย่านฮงกล่าวอย่างเคร่งขรึม ทราบแล้ว กู่ชิวอี้ไม่สามารถกลั้นน้ำตาของเธอได้ร้องไห้ พ่อคะ วังมังกรแข็งแกร่งมากไหมพี่เย่เฉินจะไม่ตกอยู่ในอันตรายเหรอ กู่ย่านฮงส่ายหัว ฉันไม่สามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ในตอนนี้ ฉันรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับวังมังกรและความแข็งแกร่งของมันก็แข็งแกร่งมาก ขณะที่เขาพูดเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เฉินเอ๋ออาจจะมีปัญหาใหญ่ในครั้งนี้ แล้วเราควรทำอย่างไรดีคะ กู่ชิวอี้โพล่งออกมาขณะเช็ดน้ำตา เราไม่สามารถยืนดูเฉยๆได้นะ ใช่ กู่ย่านฮงพูดทันที ไม่ต้องกังวลฉันจะโทรหาทุกคนที่ฉันสามารถโทรหาได้ และพาพวกเขาไปที่ภูเขาเย่หลิงด้วยตัวเองวันพรุ่งนี้เช้า กู่ชิวอี้พูดทันทีว่า หนูไปด้วยนะคะ หลินว่านซิวที่ด้านข้างดูลำบากใจครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า พรุ่งนี้เธอไม่ต้องไปแม่จะไปกับพ่อเอง กู่ชิวอี้รีบถาม ทำไมคะแม่ ยังไงฉันก็ไปด้วย หลินว่านซิวรีบพูดว่า นุ่นน่าน เธอเป็นเด็กผู้หญิงช่วยอะไรไม่ได้มากควรจะอยู่ที่บ้านอย่างสุจริตเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยเธอก็สามารถสานต่อสายเลือดของเราได้ แน่นอนพ่อกับแม่จะไม่ปล่อยให้ลูกไปผจญภัย หนูไม่ยอม กู่ชิวอี้ร้องไห้และกล่าวว่า ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม หนูจะอยู่กับพ่อและแม่รวมทั้งพี่เย่เฉิน ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันกู่ชิวอี้จะไม่มีวันอยู่คนเดียวแน่ หลังจากพูดเสร็จนางก็หยิบมือถือออกมาทันทีและโพล่งออกมา ฉันจะโทรหาพี่เย่เฉินเดี๋ยวนี้ บทที่ สามพันสองร้อยสามสิบสอง กู่ย่านฮงพูดอย่างเร่งรีบ อย่าเพิ่งโทรหาเฉินเอ๋อ เขาอาจมีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกับตระกูลเย่ ถ้าโทรหาเขาในขณะที่ร้องไห้มันจะทำให้เฉินเอ๋อสับสน ถ้าลูกมีอะไรจะถามได้โปรดรอเฉินเอ๋อกลับมาคืนนี้ จากนั้นกู่ย่านฮงพูดในทันทีว่า คุณสองคนรออยู่ที่บ้านฉันจะออกไปพบเพื่อนสักสองสามคนเผื่อดูว่าจะหาความช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ไหม หลินว่านซิวรีบพูด ฉันจะโทรหาครอบครัวของแม่ด้วยเพื่อดูว่าจะส่งคนมาช่วยได้ไหม ไม่ต้องหรอก กู่ย่านฮงส่ายหัวและพูดอย่างจริงจัง เราทั้งคู่ต้องไปที่ภูเขาเย่หลิง ถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกับเย่ฉางอิง และเราทั้งคู่ก็ศรัทธาเขาถึงแม้จะมีอันตรายซ่อนอยู่เราก็ไม่หวั่น หลังจากนั้นเขาก็ยิ้มเล็กน้อยและพูดเบาๆว่า คุณและนุ่นน่านจงรอฉันที่บ้านนี่แหละไม่ต้องกังวล หลินว่านซิวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าและเตือน ระวังตัวด้วย แม้ว่าเยนชิงทั้งหมดจะตกตะลึงกับเหตุการณ์ระหว่าง ว่านโพจูนและตระกูลเย่แต่ก็ต้องใช้เวลาในการกระจายข้อมูล ดังนั้นนอกเมืองเยนชิงยังไม่ได้รับข้อมูลนี้ ในเวลานี้ไกลออกไปที่จินหลิงในสำนักงานของประธานซ่งกรุ๊ป ซ่งหวั่นถิงกำลังยุ่งอยู่กับเอกสารบนโต๊ะ จู่ๆก็ได้รับวิดีโอคอลจากนานาโกะอิโตะ หลังจากเชื่อมต่อวิดีโอแล้วนานาโกะอิโตะ ซึ่งสวมชุดนักธุรกิจหญิงนั่งอยู่ในสำนักงานของประธานอิโตะกรุ๊ป ถามเธอด้วยรอยยิ้มว่า พี่สาวหวั่นถิงช่วงนี้คุณยุ่งอยู่หรือเปล่า ก็นิดหน่อย ว่าไงคะ ซ่งหวั่นถิงยิ้มอย่างขมขื่นพลางพูดว่า ตั้งแต่ฉันเข้าครอบครองซ่งกรุ๊ป ไม่มีวันไหนเลยที่จะไม่ยุ่ง ขณะที่เธอพูดเธอถามอีกครั้งว่า แล้วคุณละคงจะมีงานค้างเยอะเลยใช่ไหมหลังจากที่หยุดไปหลายวัน นานาโกะอิโตะแลบลิ้นของเธอและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันไม่ยุ่งเหมือนคุณหรอกถึงแม้ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นก็ยังสามารถทำออนไลน์ได้ ซ่งหวั่นถิงยิ้มและพูดว่า ทำไมคิดถึงพี่สาวเหรอ ถึงโทรมาได้ ใช่ นานาโกะยิ้มและพูดว่า ฉันคิดถึงพี่สาวหวั่นถิงทุกวันเลยตั้งแต่ฉันกลับมา เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วเธอรีบพูดอีกครั้ง ยังไงก็เถอะพี่สาววันนี้คุณติดต่อเฉินคุงแล้วหรือยัง เปล่า ซ่งหวั่นถิงกล่าวว่า ช่วงสองสามวันมานี้ยุ่งมากจึงไม่ได้ติดต่ออาจารย์เย่ ทำไมเหรอ นานาโกะรีบพูดว่า พี่สาววันนี้วันที่สี่เมษายนพรุ่งนี้เป็นเทศกาลเชงเม้งคุณลืมสิ่งที่เราคาดเดาไว้ก่อนหน้านี้แล้วหรือยัง แล้วเฉินคุงยังอยู่ที่จินหลิงหรือเปล่าคะ ซ่งหวั่นถิงก็พลันนึกขึ้นได้ในทันใด ตบหน้าผากตัวเองและโพล่งออกมาว่า โอ้ดูสมองของฉันสิ ถ้าเธอไม่เตือนฉันลืมจริงๆนะเนี่ย ก่อนหน้านี้นานาโกะและซ่งหวั่นถิงคาดเดาเกี่ยวกับตัวตนของเย่เฉินว่าเขาเป็นนายน้อยของตระกูลเย่ในเยนชิง แต่จากการขาดหลักฐานที่มั่นคงในการสนับสนุนความน่าจะเป็น จนพวกเธอรู้เรื่องพิธีบูชาบรรพบุรุษของตระกูลเย่ ดังนั้นจึงรู้สึกว่าถ้าเย่เฉินไปเยนชิงในช่วงเวลานี้ เขาจะต้องเป็นนายน้อยของตระกูลเย่แน่นอน ถ้าเขาไม่ไปแสดงว่าอาจจะเดาผิด ซ่งหวั่นถิงอยากรู้เรื่องนี้มาโดยตลอด แต่ช่วงนี้เธอยุ่งกับสิ่งต่างๆมากเกินไปดังนั้นเธอจึงจำไม่ได้พอได้ยินคำเตือนของนานาโกะก็พลันนึกขึ้นได้ทันใด ดังนั้นเธอจึงรีบพูดว่า นานาโกะฉันไม่รู้ว่าตอนนี้อาจารย์เย่อยู่ที่ไหน ทำไมไม่โทรไปถามเขาล่ะ นานาโกะอิโตะยิ้มและพูดว่า นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึงแต่ฉันอยู่ในญี่ปุ่นถ้าฉันโทรไปถามว่าเขาอยู่ที่ไหน มันก็คงเป็นความตั้งใจเกินไปโอเค ซ่งหวังถิงยิ้มและพูดว่า อีกสักประเดี๋ยวฉันจะโทรไปถามอาจารย์เย่ เมื่อทราบผลฉันจะโทรกลับโดยเร็วที่สุด นานาโกะอิโตะยิ้มและพูดว่า พี่สาวหวั่นถิงน่ารักที่สุดฉันจะรอนะ บทที่ สามพันสองร้อยสามสิบสาม ซ่งหวั่นถิงจะรู้ได้อย่างไรว่าในขณะนี้จะมีเหตุการณ์นองเลือดในเยนชิงในเวลานี้ เธอวางสายนานาโกะและโทรหาเย่เฉินทันทีในเวลานี้เย่เฉินกำลังตรวจสอบขั้นตอนสุดท้ายของพิธีบูชาบรรพบุรุษกับสมาชิกตระกูลเย่ ทันใดนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากซ่งหวั่นถิง เขาจึงเดินออกจากห้องโถงใหญ่ชั่วคราวและไปที่ห้องว่างข้างๆเขากดรับโทรศัพท์พลางถามด้วยรอยยิ้มว่า หวั่นถิงสวัสดีครับมีอะไรเร่งด่วนไหม ซ่งหวั่นถิงรู้สึกประหม่าเล็กน้อยและรีบพูดว่า อาจารย์เย่คะสองสามวันมานี้คุณปู่ถามหาคุณ ท่านบอกว่าคิดถึงคุณเลยอยากถามว่าวันนี้คุณมีเวลาไหม ถ้าสะดวกจะขอเชิญคุณมาทานข้าวที่วิลล่าสักหน่อยได้ไหมคะ หลังจากที่เย่เฉินได้ยินเรื่องนี้เขาไม่ได้สงสัยอะไรดังนั้นเขาจึงยิ้มและพูดว่า ผมขอโทษนะหวั่นถิงตอนนี้ผมมาดูฮวงจุ้ยอยู่ที่เยนชิง อีกสองวันถึงจะกลับไม่อย่างนั้นค่อยนัดเวลากันใหม่ รบกวนบอกคุณท่านซ่งด้วยผมกลับจะไปเยือนอย่างแน่นอน เมื่อซ่งหวั่นถิงได้ยินดังนี้หัวใจของเธอก็พลันตื่นตระหนกในทันใด เธอรู้ว่าการเดาของเธอกับนานาโกะถูกต้องตรงเป๊ะ เมื่อเย่เฉินไปที่เยนชิงในเวลานี้มันไม่ง่ายเลยที่จะแสดงฮวงจุ้ยให้ลูกค้าเห็นอย่างที่เขาพูด ท้ายที่สุดตระกูลเย่จะจัดพิธีบูชาบรรพบุรุษทุกๆสิบสองปีในวันพรุ่งนี้ หากเย่เฉินเป็นลูกหลานของตระกูลเย่ จริงๆเขาจะต้องเข้าร่วมในโอกาสสำคัญเช่นนี้อย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ซ่งหวั่นถิงในใจก็พลันรู้สึกสูญเสีย เพราะในตอนแรกเธอรู้สึกว่าตัวเธอกับเย่เฉินช่องว่างไม่ใหญ่เกินไป และเธอมั่นใจว่าตัวเองคือหลานสาวของตระกูลซ่ง และสถานะของเธอในฐานะผู้นำตระกูลซ่งคนปัจจุบัน อย่างไรก็ตามตอนนี้เธอเพิ่งรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเย่เฉินแข็งแกร่งกว่าตัวตนของเธอมาก ตระกูลเย่เป็นครอบครัวระดับต้นๆที่ดีที่สุดในประเทศมาโดยตลอด ตอนนี้ตระกูลซูค่อยๆลดลงตระกูลเย่เป็นตระกูลอันดับหนึ่งในประเทศในใจของทุกคนไปแล้ว เมื่อเทียบกับตระกูลเย่ความแข็งแกร่งของตระกูลซ่งน่าจะไม่ถึงหนึ่งในสิบของตระกูลเย่ด้วยซ้ำ ด้วยวิธีนี้มันทำให้เธอตระหนักในหัวใจว่าช่องว่างระหว่างตัวเองกับเย่เฉินกว้างขึ้นอย่างกระทันหัน เธอจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกละอายใจ เย่เฉินจะรู้ได้อย่างไรว่าซ่งหวั่นถิงกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้นับประสาอะไรว่าซ่งหวั่นถิงได้เดาตัวตนของตัวเองออกแล้วในตอนนี้ เมื่อเห็นว่าซ่งหวั่นถิงไม่ได้พูดอะไรเขาจึงถามโดยไม่รู้ตัวว่าหวั่นถิงคุณยังอยู่ไหม ในที่สุดซ่งหวั่นถิงก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้งและรีบพูดว่า อยู่ค่ะขอโทษค่ะอาจารย์เย่ช่วงนี้งานยุ่งก็เลยเหม่อลอยไปนิด เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไรแค่บอกกับปู่ของคุณตามนั้น ซ่งหวั่นถิงรีบพูด ได้ค่ะอาจารย์เย่ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่รบกวนแล้ว แล้วเจอกันตอนกลับมานะคะ โอเคครับ เย่เฉินวางสายและไม่คิดอะไรมากเดินกลับไปที่ห้องโถงใหญ่และยืนยันกระบวนการต่อไปกับตระกูลเย่ บทที่ สามพันสองร้อยสามสิบสี่
แปลและเรียบเรียงโดยแอดมินช่องนานาสาระ By GF Army
ในตอนนี้ ซ่งหวั่นถิงยังคงตกตะลึง ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอยู่พักหนึ่ง ครู่ต่อมาเธอหยิบมือถือขึ้นมาและกำลังจะส่งข้อความวิดีโอถึงนานาโกะแต่หุ้นส่วนชื่อหวง ส่งข้อความในกลุ่มวีแชท ผู้ประกอบการเจียงหนานมา เนื้อหาของข้อความคือ ข่าวด่วนข่าวสำคัญข่าวด่วน ทหารรับจ้างในต่างประเทศวังมังกรต้องการแก้แค้นตระกูลเย่หลังจากพรุ่งนี้จะไม่มีตระกูลเย่อีกแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้ซ่งหวั่นถิงรู้สึกตื่นตระหนกในหัวใจทันที เธอรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถามด้วยแชทเสียง คุณหวงคุณหมายถึงอะไรเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลเย่ อีกฝ่ายหนึ่งรีบตอบด้วยน้ำเสียงอย่างรวดเร็วว่า คุณซ่งคุงยังไม่ได้ยินเรื่องนี้อีกหรือ ในวันนี้วังมังกรฆ่าบอดี้การ์ดตระกูลเย่ และส่งโลงศพไปมากกว่าหนึ่งร้อยโลงให้ครอบครัวของพวกเขา ปรากฏว่าเจ้านายวังมังกรมีความแค้นกับลูกชายคนรองตระกูลเย่ คนที่เสียชีวิตไปแล้วดังนั้นตอนนี้พวกเขาจึงกลับมาเพื่อแก้แค้นและบอกว่าพวกเขาต้องการทำลายตระกูลเย่ ใครก็ตามที่กล้าช่วยตระกูลเย่จะถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี ซ่งหวั่นถิงรีบถาม องค์กรนี้มีพลังมากไหมทำไมถึงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย ผู้ประกอบการที่ชื่อหลิวอีกคนในกลุ่มกล่าวว่า คุณซ่ง คุณไม่รู้จักวังมังกรหรือนี่เป็นหนึ่งในองค์กรทหารรับจ้างชั้นนำของโลกในปัจจุบัน โดยมีนักรบหลายหมื่นคนอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขา ประเทศเล็กๆธรรมดาธรรมดาอาจไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ คราวนี้ตระกูลเย่คงถึงวาระสุดท้าย อีกคนในกลุ่มพูดว่า บัดซบจริงๆ ฉันคิดว่าตระกูลซูทำชั่วมามากและในที่สุดก็ตกจากตำแหน่งอันดับหนึ่งในประเทศ ฉันไม่นึกเลยว่าตระกูลเย่จะเจอเรื่องแบบนี้อีก หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นไปได้ไหมที่ตระกูลซูจะหวนคืนบัลลังก์อันดับหนึ่งในประเทศอีกครั้ง ทันใดนั้นก็มีเสียงอื่นออกมา ประธานจางกรุณาอย่าพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับตระกูลซู เมื่อตระกูลเย่ล่มสลายตระกูลซูจะต้องกลับไปสู่อันดับที่หนึ่งอย่างแน่นอน หากประโยคนี้ถูกเปิดเผยต่อตระกูลซู เป็นไปได้ที่ตระกูลซูจะไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอน ทันทีที่เสียงหายไปผู้ส่งจึงยกเลิกเสียงก่อนหน้านั้นออกทันที ยิ่งซ่งหวั่นถิงได้ยินเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งกลัวมากขึ้นเท่านั้นจึงโทรวิดีโอคอลไปหานานาโกะทันที นานาโกะกำลังรอซ่งหวั่นถิงติดต่อกลับดังนั้นเธอจึงได้กดรับวิดีโอคอลเกือบในไม่กี่วินาที และเธอก็ถามว่าพี่หวั่นถิงเป็นยังไงบ้าง ใบหน้าของซ่งหวั่นถิงเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและเธอก็โพล่งออกมา นานาโกะอาจารย์เย่กำลังมีปัญหาใหญ่ อะไรนะ เมื่ออิโตะนานาโกะได้ยินสิ่งนี้เธอถามอย่างประหม่าทันที พี่หวั่นถิงเกิดอะไรขึ้นกับเฉินคุง ซ่งหวั่นถิงประหม่ามากจนเสียงของเธอสั่นและเธอก็พูดว่า ฉัน ฉันโทรหาอาจารย์เย่เมื่อกี้และเขาบอกว่าเขาอยู่ที่สุสานภูเขาเย่หลิง เพื่อแสดงฮวงจุ้ยให้คนอื่นดู เมื่อนานาโกะได้ยินสิ่งนี้เธอก็เบิกตากว้างและโพล่งออกมา งั้นแสดงว่าเฉินคุงเป็นทายาทของตระกูลเย่ในเยนชิง เราเดาถูก ใช่ ซ่งหวั่นถิงน้ำตาซึมในเวลานี้และพูดด้วยความตื่นตระหนกแต่ นานาโกะ ฉันเพิ่งได้ยินคนพูดว่า มีองค์กรของวังมังกรกำลังมองหาตระกูลเย่เพื่อแก้แค้น และกล่าวว่า และบอกว่าพวกเขาได้ฆ่าบอดี้การ์ดตระกูลเย่ไปแล้วในวันนี้ จากนั้นจะทำลายครอบครัวของตระกูลเย่ทั้งหมด อะไรนะ วังมังกร เมื่อนานาโกะอิโตะได้ยินเรื่องนี้เธอตกตะลึง และโพล่งออกมา เฉินคุงมีความขัดแย้งกับวังมังกรได้อย่างไร คนเหล่านี้เป็นทหารรับจ้างมืออาชีพที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา และว่ากันว่าบรรดาหัวกะทิล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูง ซ่งหวั่นถิงพยักหน้าและกล่าวว่า ใช่ ฉันยังไม่เข้าใจว่าทำไม ฉันเห็นคนจำนวนมากพูดถึงเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของตระกูลเย่จะวิกฤตมากในตอนนี้ ขณะที่เธอกล่าวซ่งหวั่นถิงพูดอีกครั้งว่า ใช่แล้วเจ้าแห่งวังมังกรยังบอกด้วยว่า ใครก็ตามที่ช่วยตระกูลเย่จะถูกเหมารวมเป็นศัตรูด้วย เมื่อนานาโกะได้ยินสิ่งนี้สมองของเธอก็เวียนหัวและเธอก็โพล่งออกมา ไม่ ฉันจะไปเย่หลิงเพื่อช่วยเฉินคุง ซ่งหวั่นถิงรีบถาม นานาโกะคุณจะช่วยคุณชายเย่ได้อย่างไร นานาโกะกล่าวอย่างหนักแน่น ตระกูลนินจาหลักสี่ตระกูลในญี่ปุ่นได้รวมตัวทำงานให้กับตระกูลอิโตะแล้ว วันนี้ฉันจะเรียกระดมพลนินจาทั้งหมดทันที และพาพวกเขาบินไปที่เยนชิงด้วยตนเองเพื่อช่วยเฉินคุง เมื่อซ่งหวั่นถิงได้ยินสิ่งนี้เธอก็พูดทันทีว่า ตกลงฉันจะกลับไปคุยกับคุณปู่ตอนนี้ แล้วจะระดมพลทีมบอดี้การ์ดในจินหลิง เราทั้งคู่จะไปพบกันที่เยนชิงโอเคนะ
แปลและเรียบเรียงโดยแอดมินช่องนานาสาระ
บทที่สามพันสองร้อยสามสิบห้า
by GF Army
ปัจจุบันอิโตะทาเคฮิโกะผู้ซึ่งพิการขาได้ประกาศเกษียณอายุก่อนกำหนดและส่งมอบอำนาจที่แท้จริงของตระกูลอิโตะให้กับอิโตะนานาโกะลูกสาวคนเดียว อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ปล่อยมือในทันที จากผู้นำคนก่อนของตระกูลอิโตะกลายเป็นที่ปรึกษาที่อยู่เบื้องหลังอิโตะนานาโกะโดยให้ความช่วยเหลือลูกสาวในการตัดสินใจในด้านต่างๆ แต่ความสามารถในการทำงานของอิโตะนานาโกะนั้นแข็งแกร่งมากดังนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจึงว่างงานอยู่ที่คฤหาสน์ทั้งวัน ในเวลานี้เขาอยู่ในลานคฤหาสน์ในโตเกียวชมต้นไม้ใบหญ้ากับต้นไม้ในกระถางสไตล์ญี่ปุ่นกับคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ทานากะ ในเวลานี้ จู่ๆคนใช้ก็วิ่งเข้ามาด้วยท่าทางตื่นตระหนก และโพล่งออกมา นายท่านคุณหนูจู่ๆเธอก็เรียกระดมพลกลุ่มนินจาทั้งสี่กลุ่ม และสั่งการให้นินจาทั้งหมด จากสี่กลุ่มนินจาหลักมารวมกันที่สนามบินนาริตะ ในคืนนี้และบินไปที่หัวเซี่ยทันที อะไรนะ อิโตะยูฮิโกะตกตะลึง และถามด้วยความประหลาดใจ นานาโกะทำไมจู่ๆเธอจึงเรียกนินจาจำนวนมากไปที่ประเทศจีน ไม่ทราบครับ คนใช้พูดด้วยความตื่นตระหนก มีนินจาอย่างน้อยหนึ่งร้อยคนจากสี่ตระกูลหลักของญี่ปุ่น และคนใช้ไม่รู้ว่าทำไมคุณหนูถึงดูก้าวร้าวนัก ดังนั้นเขาจึงรีบมาแจ้งให้ทราบ ทานากะโคอิจิที่อยู่ข้างๆก็ตกใจเช่นกันและพูดว่า ท่านประธานครับคุณอยากโทรไปถามหญิงชราคนนั้นไหม ทำไมจู่ๆเธอถึงห้าวนัก เรียกนินจาจำนวนมากมารวมตัวกันมันผิดปกติจริงๆ อิโตะยูฮิโกะกล่าวว่า ทานากะฉันไม่ได้เป็นประธานแล้วอีกอย่างผู้นำตระกูลอิโตะฉันก็ให้เธอจัดการทั้งหมด ดังนั้นฉันจะไม่ก้าวก่ายการตัดสินใจของเธอ ในทางทฤษฎีถ้าเธอไม่ต้องการบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ไม่ควรถาม ทานากะฮิโรชิ พยักหน้าและพูดว่า คุณพูดถูกแต่ แต่เรื่องนี้มันไม่ปกติเกินไปหากไม่มีเหตุการณ์สำคัญคุณหนูจะไม่เรียกนินจาเยอะแยะเช่นนี้ การเรียกนินจาทั้งหมดสี่กลุ่มหลักหากผิดพลาดขึ้นมาจะทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงได้ง่ายนะครับ อิโตะยูฮิโกะถอนหายใจและกล่าวว่า อย่างที่บอกฉันได้มอบตำแหน่งประธานให้นานาโกะแล้ว ดังนั้นในทางทฤษฎีแล้วฉันต้องวางใจเธออย่างไม่มีเงื่อนไข สนับสนุนและเคารพทุกการตัดสินใจ นับตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วจักรพรรดิองค์ใหม่ที่ขึ้นครองราชย์ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารบ้านเมืองของรัชสมัยเรื่องราวใหญ่น้อยจักรพรรดิองค์เก่าจะไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายอยู่แล้ว ถือว่าปล่อยวางอำนาจทั้งหมดอย่างชอบธรรม และตระกูลอิโตะที่สามารถมาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะประธานคนก่อนๆพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงการแทรกแซงเรื่องต่างๆของประธานคนปัจจุบัน และสิ่งนี้ก็เป็นแบบอย่างของตระกูลอิโตะเสมอมา ทานากะโคอิจิลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าและพูดว่า ผมเข้าใจในสิ่งที่ท่านหมายถึงแล้วครับ ยูฮิโกะพยักหน้าเล็กน้อยและสั่งคนใช้ที่มารายงาน ไปทำงานของคุณได้แต่อย่าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนใช้โค้งคำนับทันทีพลางกล่าวด้วยความเคารพ ครับนายท่าน พูดจบเขาก็หันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ยูฮิโกะยังคงชมธรรมชาติกับไม้กระถางในมือต่อไป แต่ทานากะโคอิจิดูเหมือนจะเป็นกังวลดังนั้นเขาจึงวางกระถางต้นไม้ไว้แล้วพูดอย่างใจเย็น ทานากะฉันเชื่อว่านานาโกะเธอจะไม่ทำอะไรที่ไร้ความรับผิดชอบอย่างเด็ดขาด อย่าได้กังวล ทานากะโคอิจิพูดอย่างเขินอาย ใช่ครับท่านประธานผมไม่ควรกังวลเกินไป อิโตะยูฮิโกะพยักหน้าเล็กน้อยและพูดด้วยรอยยิ้ม โอเควันนี้เราต้องจัดสวนกระถางต้นไม้ใหม่ เร็วเข้า ครับ ในเวลานี้นานาโกะก็เดินเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยสีหน้าไม่สบายใจ เมื่อเห็นว่าอิโตะยูฮิโกะและทานากะกำลังเล่นกระถางต้นไม้อยู่ในลานบ้าน เธอจึงก้าวไปข้างหน้าทันทีโค้งคำนับและพูดว่า คุณพ่อคะ นานาโกะยังไม่ได้แจ้งให้คุณพ่อทราบล่วงหน้าในการเรียกนินจาทั้งหมดจากสี่ตระกูลหลักได้โปรดยกโทษให้หนูด้วย ทาเคฮิโกะอิโตะยิ้มและพูดว่า นานาโกะเธอเป็นประธานของตระกูลอิโตะอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่เธอคนเดียว เธอว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นตามกัน